ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Natthapat แพทอง 11 R21 กลุ่มที่ 3 ครับ วันนี้จะมาหาการหาระยะเคลื่อนตัวในแนวราบที่จุด O นะครับ จากการคำนวณด้วยมือด้วยวิธีงานเสมือนและ CCT-Truss นะครับเริ่มอันดับแรกครับ การที่เราจะหาระยะเคลื่อนตัวในแนวราบนะครับ โดยอาจารย์ให้เราหาที่จุด O นะครับโดยจุด O ของผมจะตรงกับจุดที่ 4 ครับ นี่ครับ ขั้นแรกนะครับหา S โดยเราใช้ค่าจากงานครั้งก่อนนะครับ ซึ่งผมคำนวณมาแล้ว นี่นะครับ งานครั้งก่อนที่เคยทำไว้ ครับ แล้วคิดแรงภายนอกนะครับ โดยให้ใส่แรงเสมือนในจุดที่เราสนใจครับ ซึ่งก็คือจุดที่ 4 นะครับ ครับ แล้วคำนวณหา U U น่ะคือแรงภายในเนื่องจากแรง1หน่วย จะใช้รูปใหม่ในการหานะครับ ซึ่งก็คือรูปนี้ครับ นี่ครับ ผมใช้รูปใหม่ในการหานะครับ ซึ่งขั้นตอนการหาอย่างแรกครับ เราต้องหาแรง reaction ของรูปใหม่ครับ ซึ่งผมหามาแล้วนะครับ นี่ครับ r1x เท่ากับ 1t ทิศพุ่งไปทางขวานะครับ r1y เท่ากับ1คูณ8หารด้วย3เราจะได้เท่ากับ 2.667t ทิศพุ่งขึ้นไปข้างบนครับ r2y เท่ากับลบ1คูณ8หาร3เท่ากับลบ 2.667t แต่ว่าที่ค่าไม่ติดลบเพราะว่าเราจะให้มันติดลบไม่ได้ครับ ซึ่งเมื่อค่าติดลบเราจะกลับเครื่องหมายเป็นบวก แต่ว่าเราจะเปลี่ยนทิศทางจากขึ้นเราจะเปลี่ยนไปทิศตรงกันข้ามก็คือลงนะครับ ดังรูปนี้เลยครับ ครับ เมื่อเราหาเรียบร้อยแล้ว เราจะหาที่จุดหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ เรารู้แรงเรียบร้อยนะครับ แรงขึ้นไป 2.67 แรงพุ่งเข้ามา 1 เมื่อเราได้แรงนะครับ คือการที่เราจะหาได้นั้น แรงในนั้น มันต้องหักล้างกันเป็นศูนย์ครับ เมื่อมีขึ้น 2.67 ลงก็ต้องเป็น 2.667 ครับ เพื่อหักล้างกันเป็นศูนย์ 1ก็เช่นเดียวกันนะครับ ครับ เมื่อเรามีแรงอัดเข้ามานะครับ ตรงนี้กลายเป็นลบ1ครับ เสร็จแล้วก็มาหาจุดที่2ต่อนะครับ แล้วจุดที่2เรารู้ที่ทิศพุ่งลงข้างล่างครับ 2.667 รู้แรงพุ่งเข้ามาก็คือ1นะครับ เราก็จะรู้แรงนี้ครับ เมื่อแรงพุ่งเข้ามา1แรง เมื่อแรงอัดเข้ามา1ครับ แรงดึงก็ต้องเป็น1ครับ เพื่อหักล้างกันเป็น0เสร็จแล้วเราจะหาตรงนี้จากไหน เราจะหาจากสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ นี่ครับ สามเหลี่ยม3 4 5นะครับ กับสามเหลี่ยมนี้ เราได้3ส่วนด้วย1เท่ากับ4ส่วนด้วย x นะครับ และคิดเลขมา เราจะได้ 1.333 นะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้ เป็น 1.333 นะครับ เพื่อที่จะหักล้างกันเป็น0ทีนี้ต้องขึ้นนะครับเพื่อหักล้างกับ 2.667 นี่จะกลายเป็น 1.334 นะครับ เมื่อเราได้ค่านี้แล้วก็จะค่านี้ครับ เมื่อเรารู้แรง ดึงนะครับ 1.334 นี่ก็จะเป็นแรง 1.334 เหมือนกันครับ นี่ก็เป็น 1.334 ครับ แล้วก็เมื่อมีแรง2แรงครับในแกน ในแนวเดียวกัน ไอ้ตรงนี้ครับ ก็จะเป็น zero force member ครับก็คือ0นะครับ ครับเมื่อรู้จุดที่3เสร็จแล้วนะครับก็ไปหาจุดที่4ได้ครับ นี่ครับจุดที่4แล้วก็รู้นี่ครับ 1.334 มีแรงสมมุติที่เรากำหนดมาให้ตรงนี้ครับที่เข้ามาเป็น1ครับเสร็จแล้ว เราก็จะรู้แรงนี้นะครับ นี่ครับเมื่อมีแรงลงมาแรงก็ต้องแรงขึ้นไปครับเพื่อหักล้างกันเป็น0นี่ก็เช่นเดียวกันครับ แล้วก็เราจะรู้ค่านี้ได้ยังไงนั้นเราต้องหาจุดที่5ครับซึ่งจุดที่5นั้น มันตั้งฉากกันครับเมื่อตั้งฉากกัน ทั้งสองเส้นนี้จะเป็น zero force member หรือเท่ากับ0ทั้งคู่ ครับเราก็จะได้มานี่ครับ นี่ก็0ทั้งคู่นี่ก็เป็น0ครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปหาที่จุดสุดท้ายนะครับซึ่งคือจุดที่6ครับ ตรงนี้เรารู้แล้วครับว่ามีแรง พุ่งขึ้นมาครับ 2.67 ตรงนี้เป็น0ครับ แล้ว เราก็จะมีแรงพุ่งตรงนี้นะครับจะเป็น 1.334 ตรงนี้จะเป็น1นะครับ แล้วเมื่อจะลงมาเพื่อหักล้างให้เป็น0ตรงนี้จะเป็น 1.333 ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น1และตรงนี้นะครับคือ zero force member ก็คือ0ครับ นี่ครับ ครับ หลังจากเราได้แล้วนะครับ ก็จะไปหาที่นี้ครับสองเส้นนี้ที่จุด8กับจุดที่ เส้นที่9กับเส้นที่8นะครับเราจะหาจากสามเหลี่ยมคล้ายครับ ซึ่งเมื่อผมหามาแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะได้ มาได้เป็นแรงดึงครับ 1.666 คือผมหาจากสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ อันนี้ก็เหมือนครับอันนี้จะได้เป็น แรงอัดนะครับ ลบ 1.667 เสร็จแล้ว นี่นะครับเราก็จะได้ค่า ที่เราหามาทั้งหมดแล้วนะครับเสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่ในตารางกันครับ นี่นะครับ เห็นได้ว่าผมเอาสองรูป มาอยู่ในภาพเดียวกันโดยมีตารางไว้ใส่นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ ที่ชิ้นค่าที่ชิ้นส่วนเลยนะครับ ซึ่งชิ้นส่วนที่ 1 นี่คือครับก็คือ s 3นะครับ u -1และ l คือ 3 ครับ ครับมาใส่นะครับ3 -1อันนี้คือ3ครับ ครับ พอเราหานี่นะครับเราก็จะใส่ค่าได้ ซึ่งผมจะใส่ค่าที่เหลือเลยนะครับ ครับ ชิ้นที่2นะครับจะเป็น -1.333 1.3344 ชิ้นที่3นะครับ -1.333 ชิ้นที่แล้วก็ 1.334 แล้วก็3ครับ เอ้ยขออภัยครับ ครับชิ้นที่4นะครับจะเป็น -1 0 3ชิ้นที่5 0 0 4ต่อไปชิ้นที่6ครับ 5.333 -2.667 อันนี้ก็เป็น4นี่เป็น0ชิ้นที่7นะครับ0 3 -5 1.667 เอ้ย666นะครับ ก็5ชิ้นที่9นะครับ 1.667 1.667 นี่เป็นค่าลบนะครับ และนี่ก็เป็นค่าที่5ครับเสร็จแล้วเมื่อเราได้3ค่านี้มาเราก็เอามาคูณกันนะครับ อันแรกได้-9ครับ -7.113 อันนี้0อันนี้ได้0อันนี้ได้0ครับ อันนี้ได้ -56.892 ครับ ไปได้ -41.675 นี่ -13.894 ครับเสร็จแล้วเราก็เอาผลรวมที่เรา คิดได้นะเอามารวมกันครับซึ่งมันจะได้ -135.687 เสร็จแล้วเราจะหาระยะโก่งตัวนะครับ ซึ่งสูตรมันก็คือ เดลต้า v เท่ากับ ผลซัม ของ SUL ส่วนด้วย AE นะครับซึ่ง ที่มันเป็นเดลต้า V4 เพราะว่าเราหาที่จุดที่4นะครับมันก็เลยเป็น V4 ครับแล้วก็ใส่ผลรวมนะครับซึ่งมันก็คือ -135.687 แล้วก็ นี่ครับ หารด้วยที่เขากำหนดมาครับ ซึ่งที่เขากำหนดมาคือค่า e เท่ากับ2คูณ10กำลัง6 ksc หรือเท่ากับ2ล้าน A คือพื้นที่หน้าตัดเท่ากับ50เซนติเมตรกำลัง2ครับ ซึ่ง A เราก็เขียนครับ50คูณกับ2คูณ10กำลัง6ครับ แล้วเราก็ต้องคูณ 1,000 คูณ100เพื่อที่เราจะเปลี่ยนหน่วยนะครับ ซึ่งว่า <coughs> มันจะได้ 0.135 นะครับ ซึ่งที่จริงมันค่ามันจะติดลบครับ ซึ่งเมื่อค่ามันติดลบแปลว่าเราอะทิศที่เรากำหนดให้อะมันคือเป็นทิศที่ผิดครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น 0.135 แต่ทิศจะกลายเป็น พุ่งไปทางขวาแทนครับ ครับ นี่ครับคือการคำนวณด้วยมือนะครับ คือผมคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะไป คำนวณในโปรแกรมเลยนะครับ เพื่อดูว่ามันเท่ากันหรือเปล่า ซึ่งในโปรแกรมจะมีความแม่นยำและรวดเร็วมากกว่าครับ ครับ ครับ นี่ครับมาถึงโปรแกรม CCT-Truss นะครับ อย่างแรกครับกำหนดจุดต่อนะครับ จุดต่อเรามี6มันชิ้นส่วน9นี่หน้าตัดคือ1ครับ นี่คือ setting ที่ทำจากงานครั้งที่แล้วนะครับ แต่ว่าผมมา ทำให้ใหม่ครับ 0.100 .230 .404 .304 .534 ครับ .608 .508 .6 ก็38ครับ เดี๋ยวผมจะขอไปแบบรวดเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น อะไรที่กดแล้วจากงานครั้งก่อนครับ จุดยึดลัง1ส่วนจุดที่2เป็น01จุดที่2เป็น01เพราะว่าจุดที่2เป็น roller ครับมันเป็นล้อจะมีแค่แกน y นะครับ ไปชิ้นส่วน1 2 2 0 2 ครับ ต่อไปก็เป็นสมบัติครับ พื้นที่หน้าตัดครับ ก็คือ50ค่านี้ค่า e ครับโมดูลัสความยืดหยุ่น10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน มันคือ2ล้านนะครับ ครับ เสร็จแล้วจะบรรทุกจุดต่อนะครับ ซึ่งจะมีที่3นะครับ ซึ่งทำแรงแกน x นะครับ ก็คือ 2,000 5ก็คือ 1,000 ครับ ครับ หลังจากเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ครับ วิเคราะห์เสร็จแล้ว อันนี้เราหาระยะเคลื่อนที่แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ กราฟิกระยะเคลื่อนตัวนะครับ เมื่อเรากดแล้วให้เรากดที่ค่าระยะเคลื่อนตัวครับ นี่ครับ เราจะได้มาซึ่งแรงที่เราสนใจคือจุดที่6ครับ นี่ครับ ที่ผม วงเมาส์ผมนะครับ มันได้ 0.135667 นะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ตรง เนื่องจากว่าตอนผมคำนวณ มันน่าไม่มีแล้ว ตอนผมคำนวณ ผมได้ปรับทศนิยมครับ ทำให้ค่าที่ผมเขียนออกมา มันไม่ตรงกับ ที่โปรแกรมคำนวณออกมานะครับ ซึ่งโปรแกรมนั้นก็ เขาหาได้ถูกต้องมากกว่า แม่นยำมากกว่า และรวดเร็วมากกว่าครับ ซึ่งค่าที่จริงผมค่าที่ผมหามาได้กับ ที่ โปรแกรมคำนวณออกมานี่คือเท่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าผมปรับทศนิยม ซึ่งต้องขออภัยนะมาณที่นี้ด้วย ครับ ก็ ตอนนี้ก็จบแล้วครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ